สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา อันนี้เป็นตอไม้ประดู่ส้มครับ ต้นไม่ใหญ่ต้นเล็กถูกตัดโค่นไปนานแล้ว ลองเอามีดเกลาๆดูเนื้อสวยดีเหมือนกันครับ นี้พามาดูต้นตะแบกครับ ตะแบกบางพื้นที่เรียกกระแบก ตะแบกกระแบก คล้ายๆกันนะครับ เป็นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่โคนต้นมักเป็นภูเป็นพรแบบนี้ครับ แต่ว่าต้นไม้แถบเนี้ยบริเวณเนี้ยมันจะไม่ใหญ่มันจะสูงเปล่าขึ้นไป เพราะพื้นที่เป็นหิน ช่วงนี้ ย่างเข้าสู่หน้าแล้งนี่ก็ใบไม้หลุดร่วงมาครับ ตะแบกเปลือกลำต้นจะสีเทาแกมเหลือง แล้วจะมีเปลือกบางๆหลุดล่อน เป็นแผ่น เป็นไม้เนื้อแข็งครับ เนื้อไม้สีขาว ขาวแบบไม้ครับเอาไปทำตัวไม้สร้างบ้านเรือนได้สมัยก่อนๆเนี้ย ไม้แข็งแรงทนทาน เนี่ยโคนต้นก็จะมักเป็นภูเป็นพรแบบนี้ครับ โดยปกติก็จะเป็น ตะแบกนี้จะเป็นไม้เนื้อไม้สีขาวหรือว่าขาวแกมเหลือง แต่มันจะมีบางบางต้นนะครับ บางต้น อาจจะเป็นตะแบกลาย เราจะไม่รู้เลยว่าเป็นตะแบกลายถ้าเราไม่ตัด ต้องตัดดูเนื้อไม้ถึงจะรู้ว่าเป็นตะแบกลาย แต่ว่าโอกาสที่มันจะเป็นตะแบกลายเนี่ยมันมีน้อย ตะแบกลายก็หมายความว่า เนื้อไม้มันก็จะสีขาวแบบตะแบกทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าเราเอากระดาษทรายขัดเนี่ยมันจะเกิดเป็นประกายสีรุ้งขึ้น มันจะมีสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองปนอยู่ในนั้นคล้ายๆสีรุ้งนะครับ เราก็จะนิยมเอามาทำด้ามมีดทำฝักมีด แต่โอกาสที่จะเจอตะแบกลายอ่ะ คือน้อยมากครับ สาเหตุที่เขาเป็นเป็นสีลายสีลุ้งเนี่ย อาจจะเกิดจาก สารอาหารแร่ธาตุที่เขาดูดขึ้นไปจากดินจากหินนะครับ ยิ่งต้นไหนแคะแกน ดูดสารอาหารไม่สะดวก มันอาจจะเกิดเขาเรียกว่าปฏิกิริยา คือ ได้รับสารอาหารไม่สะดวกก็เกิดเป็น เกิดเป็นคดเกิดเป็นปม เนี่ยแบบต้นเนี่ยครับต้นนี้ก็เป็นตะแบก ที่มีแบบปุ่มปม รอบลำต้นเลยครับแต่ว่าต้นขนาดเล็กนะครับเพราะเขาไม่โต ขึ้นอยู่กับหิน อันนี้อาจจะเป็นตะแบกลายก็ได้ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่า ต้นนี้จะเป็นตะแบกลายนะครับคือเป็นเขาเรียกว่า สมมติฐานนะครับ โดยปกติตะแบกจะเป็นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ในพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่หิน ไม้ก็จะ ได้สารอาหารไม่ไม่สมบูรณ์ไม่ไม่สะดวกครับก็เลยกลายเป็นไม้เล็ก ครับก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับต้นตะแบก แล้วก็เป็นตะแบกที่มีปุ่มมีปมรอบลำต้นเลยก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ